สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผม <coughs> ในช่องนายหัวล้าน channel นะครับ วันนี้ก็ไปตลาดอีกเหมือนเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดเนาะ ไปไปตลาดกัน นี่เป็นตลาดสดบางกะปินะครับ บรรยากาศนะครับ นี่เป็นช่องร้านขายเนื้อนะครับ ครับเพื่อนๆเราก็มาถึงร้านกันแล้วนะฮะ แต่ฝนตก ฝนตกนะครับวันนี้ เราก็ต้องขายของด้วยความแบบ ชุ่มฉ่ำนะครับวันนี้ ดูท่าแล้วน่าจะตกทั้งวัน อืม โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยว เรา <coughs> ไปขนของลงจากรถกันเนาะ แล้วก็ ไปล้างผักล้างเนื้อล้างหมูกัน ไปครับ ดูบริเวณร้าน เวลาที่เรายังไม่เปิดร้านนะครับ จะเป็นประมาณนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมก็มาถึงร้านก็นานแล้วนะฮะกว่าจะเปิดร้านกว่าจะทำอะไรเสร็จอ่า ทีนี้ก็ เปิดร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศรอบร้านก็ ไม่รู้จะยังไง เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้ม ก็ตามใจของ น้องฟ้าน้องฝนไม่ถูกนะครับ แต่ยังไงเราก็ต้องขายของกันเนาะเพราะเราเป็นพ่อค้าแม่ค้า อ่า โอเคครับเพื่อนๆ ผมจะไม่พูดอะไรเยอะแยะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อ จะเบื่อขี้หน้าเอา <laughs> ยังไงก็ฝากให้เพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ ใน ช่อง เอ่อ อะไรนะลืมช่องตัวเองแล้ว แต่ไม่ไม่เป็นไรนะฮะ ช่องนายหัวล้าน channel อ่ะโอเค ผมจะลงจะลงพูดกับช่องของของแฟนนะฮะของของเมีย โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนเย็นแต่จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะคลิปนี้ก็คือจะทำการตัดต่อแล้วก็เอาให้เอาให้แบบเพื่อนๆดูไปก่อนแล้วตอนเย็นจะเป็นอีกม้วนหนึ่งอ่าโอเคสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกัน ได้ทีแล้วครับน้ำซุป แล้วก็ ไอ้ที่เป็นฟองนี่คือฟองเครื่องปรุงนะครับเพื่อนๆ พร้อมเปิดหน้าร้านขายแล้วนะครับ เปิดร้านแล้วนะครับเพื่อนๆ เมื่อเช้ายังมืดครึ้มอยู่เลยพอตอนนี้แดดออกแล้ว สีภรรยาก็ลงมาแล้วนะครับตอนนี้พร้อมขายแล้วนะครับ